ครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมชา Chao Doi นะ เอ่อถ้าท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งเนาะ เนื่องจากในฐานะที่ผมเป็นเด็กดอยคนหนึ่งเนาะ เนื่องจากช่วงนี้มันก็เข้าฤดูฝนเนาะ เอ่อไร่ช่วงนี้ไร่หมุนเวียนก็เขาก็ปลูกข้าวแล้วเนาะ ช่วงนี้เนื่องจากข้าวมันโดนฝนมันก็เจริญเติบโตแล้วเนาะวันนี้เราก็จะ พาท่านผู้ชมไปดูว่าช่วงนี้เขาทำอะไร และเขาปลูกอะไรบ้างมันโตหรือยังนะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก่อนอื่นช่วงนี้เขาก็ ตักหญ้าไปสาขาเนาะเพราะว่าหญ้ามันก็โตแล้วเนาะช่วงนี้ ถ้าเราไม่ตัดมาเสียก่อนเดี๋ยวมันก็จะบานข้าวบานข้าวหรือบานผลไม้อะไรที่เราปลูกไว้หรือผักอะไรที่เราปลูกไว้เดี๋ยวมันก็จะไม่โตเดี๋ยวมันก็จะไม่ได้กินเนาะ <coughs> วันนี้ เราก็ จะพาท่านผู้ชมไป ฟานหญ้าก่อนเนาะวันนี้ว่าหญ้าที่มัน ช่วงนี้มัน ต้องตัดที่มันสูงๆก่อนเนาะไอ้ ถ้าหลังจากที่เราตัดที่หญ้าที่สูงๆเสร็จแล้วเราก็อย่าต้อง ใช้กลาเนาะช่วงนี้เขายังไม่ใช้ใช้มีดไปก่อนใช้กลากลาที่หญ้ามันขึ้นใหม่เนาะช่วงนี้เขาจะตัด ตาหญ้าที่มันสูงๆก่อนไปไปตัดหญ้ากัน เอ่อท่านผู้ชมครับก่อนที่เขาจะปลูกข้าวนี่ เอ่อ ลูลูเขาน่าจะไป ฉีดยาฆ่าหญ้าไปเที่ยวหนึ่งแล้วเนาะ เออตอนนี้เราก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวข้าวมันก็จะตายเนาะ ลูเขาน่าจะ ผมดูดูแล้วน่าจะลูเขาน่าจะ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปเที่ยวหนึ่งแล้วเนาะไอ ช่วงนี้เราต้องฉีด ไม่ใช่ฝานหญ้ากันเดี๋ยวช่วงนี้ฉีดยาไม่ได้เดี๋ยวมันเข้ามันจะตาย หญ้าก็ อันเนี้ยนะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมัน สูงขึ้นแล้วเราต้องตัดประมาณนี้เนาะ เอ่อถ้าท่านผู้ชมครับเอ่อช่วงนี้ เอ่อชาวบ้านที่นี่กะเหรี่ยงที่นี่เนาะเขาก็จะ ตากหญ้าเนาะตากหญ้านี่มันหลายเที่ยวเลยแหละท่านผู้ชมเอ่อกี่เที่ยวกี่เที่ยวไม่รู้แต่เรา เราตากหลายเที่ยวเลยแหละเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ถ้าเราฉีดเดี๋ยวมันก็ข้าวก็ตายพอดีเนาะ ก็ตากหญ้าประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดู ผักกันดีกว่าว่ามีผักอะไรบ้างเนาะท่านผู้ชม ไปไปกันเลย ท่านผู้ชมถ้าเออตอนนี้เราก็เจอผ่านแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหม แต่กล้องซูมใกล้ๆหน่อย เออท่านผู้ชมเออ เขาเรียกว่ากระบะโดดเนาะ กระบะโดดของกะเหรี่ยงนะไม่ใช่ของคนไทยนะ เขาเรียกว่ากระบะโดดเนาะแต่ถ้าคนไหนรู้ว่า รู้ว่าชื่ออะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเนาะท่านผู้ชมเขาเรียกกระบะโดดเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะ เอ่อทุกคนครับอันนี้เขาเรียกว่า ลูลูเคโดนะท่านผู้ชม ลูเคโด แต่ คน คนไทยนี่น่าจะปลูกด้วยนะไอ้ฟาทอเนาะลูเคโดหรือว่าฟาทออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะ ย้อนออกมาเราต้มกินได้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ขมิ้นนะท่านผู้ชม เอ่อท่านผู้ชมครับเออผักเหล่านี้ก็เขาปลูกไว้เก็บไว้กินไว้ใช้เนาะไม่ได้ขายนะ ถ้า เขาจะขายเขาต้องปลูกเยอะๆไปเลยอันนี้ก็ปลูกน้อยนะเก็บไว้ใช้ จะได้ไม่ต้องซื้อนะอยู่บนเขาบนดอยก็ประมาณนี้แหละไม่ไม่ต้องซื้อปลูกเอาเองเห็นไหม ขมิ้นนะท่านผู้ชมเราไม่ต้องซื้อเลยปลูกเองเลย ไปไปกันต่อกันเลย เอ่อท่านผู้ชมครับ แต่ก็ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย อันนี้ก็เราก็เจอมะละเนาะมะละหรือเขาเรียกภาษาเกาหลีว่าซอคาโดะนะท่านผู้ชม จะดีให้ดู มะละหรือซอคาโดะเนาะ ท่านผู้ชมครับเอ่อผักชนิดเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบผักเนี้ย ขอโคนคนนะนะเป็นคนที่ชอบ ชอบกินอร่อยมากเลย แต่ก็ใกล้ๆนะ เอ่อถ้าถ้าผู้ชนอันนี้ ไอในตัวเมือง ไม่น่าจะมีนะ มีแต่กะเหรี่ยงจะปลูกเยอะมากเลยนะเขาเรียกว่า เคยมีเนาะเขาเรียกเคยมี แต่ผมไม่รู้ว่า คนไทยเขาเรียกอะไรถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ปลูกกันเยอะเลยนะเพราะว่ามันน่าจะได้ราคาดีเลยท่านผู้ชม ไปไปกันต่อว่ามีอะไรบ้างไปไปกันเลย ท่านผู้ชมครับเราเจอแล้วใกล้ๆหน่อยตากล้องเร็ว เอ่อท่านผู้ชมอันนี้ ข้าวโพดนะ อันนี้ข้าวโพดนี่เขาชาวบ้านไม่น่าจะขายนะท่านผู้ชมเพราะมันน้อย อันนี้ปลูกไว้กินโดยเฉพาะนะข้าวโพดท่านผู้ชม ตอนนี้มันก็ยาอ่อนๆดูเนาะยันกินไม่ได้ท่านผู้ชม เอ่อท่านผู้ชมครับเรามาดูข้าวกันดีกว่าท่านผู้ชม ข้าวช่วงนี้มันก็ ช่วงนี้มันก็กำลังต่อสู้กับหญ้าอยู่เนาะ เอ่อถ้าหญ้าหาย ถ้าหญ้าหายข้าวมันจะขึ้น ถ้า หญ้าขึ้นเดี๋ยวข้าวมันก็จะตายนะช่วงนี้มันก็ กำลัง อยู่ในช่วงฤดูร้อนเนาะมันก็ กำลังได้รับน้ำฝนที่ดีนะมันก็กำลังจะเติบโตเนาะไม่ได้ใส่ปุ๋ยท่านผู้ชมไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยข้าวนี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ทีนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันว่ามีอะไรอีก คุณอันนี้อะไรนะ ฮะ เออท่านผู้ชมนะอันนี้เขาเรียกว่าคือเนาะ ไอ้ไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะเป็นคือเนาะ อันนี้ ท่านผู้ชมคนไหนรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปไปกันต่อ เออท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเอเซโคเนาะ เอเซโค เอเซโคไอ ผมก็ไม่รู้นะว่าคนไทยเขาเรียกว่ายังไงถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะท่านผู้ชม อันนี้มันจะขึ้นในป่าเนาะบางทีเราไม่ต้องปลูกอยู่ดอยเข้าป่าเข้าป่า เข้าป่าเข้าขึ้นดอยแล้วเราจะเจอแล้วมันจะขึ้นเราไม่ต้องปลูกเนาะ ไอในกรุงเทพนี่น่าจะปลูกในไม่ไม่ไม่ต้องปลูกบางทีก็เจอเลยเดี๋ยว แต่กล้องใกล้ๆหน่อยครับ ใกล้ๆหน่อย เอ่อท่านผู้ชมอันนี้เขามันมันของกะเหรี่ยงเนาะ มันของกะเหรี่ยง ไอ เขาเรียกกะเหรี่ยงเรียกว่าน้อยเนาะแต่ คนไทยนี่ผมไม่รู้เขาปลูกหรือเปล่าเนาะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าคนไทยเขาเรียกว่าอย่างไงแต่ผมรู้แต่ว่า ไอ้น้อยเนาะรู้แต่ว่าน้อยแต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยก็ได้นะ ท่านผู้ชมอันนี้ก็เห็ดเนาะ แต่ก็ใกล้ๆหน่อยครับ อันนี้ก็เห็ดนะ อันนี้เห็ด เอ่อท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่น่าจะกินได้นะท่านผู้ชม เห็ด เขาไม่กินเนี่ยขึ้นเลยเห็ดป่า กินไม่ได้หรอก ไป ไปกันต่อ เออท่านผู้ชมครับเอ่อวันนี้นอกจากเราจะมาดูผักต่างๆและที่กะเหรี่ยงปลูกไว้แล้ววันนี้เราจะเอากลับไปกินด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปฝากท่านผู้ชมด้วยดีไม่ดีอ่ะถ้าใครติดตามผมนะเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาดีไม่ดีอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนๆด้วยไปไปเก็บกันเลยครับ เอ้ยท่านผู้ชมครับเออเราจะเลือกเก็บที่ต้นมันใหญ่ใหญ่ใหญ่หน่อยเนาะ ถ้าเล็กมันก็ กินไม่อิ่มเนาะ เอ้ยเก็บกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมเห็นไหม ธรรมชาตินะไม่ได้ใส่ปุ๋ยท่านผู้ชม มันจะขึ้นเป็นฤดูของมันถ้าไม่โตมันไม่น่าจะขึ้นได้เนาะ ถ้าพวกเราเนี่ย โอ้ต้นดีมากเลยท่านผู้ชม มันไม่มีแมลงกัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะท่านผู้ชมเนี่ย ต้มแล้วมันน่าจะอร่อยนะท่านผู้ชม มันถือมันจะขมนิดๆแต่มันก็อร่อยนะใช้ได้อยู่ เออท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็ได้เยอะแล้วเนาะเราก็พอก่อนเนาะท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมครับวันนี้ หลังจากที่เราก็มาเก็บผักแล้วเนาะแต่ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกระท่อมเนาะว่าเขาทำกับอะไรแล้วก็ราคาเป็นเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันไป เออท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะพามาทำความรู้จักกระท่อนเนาะเรามาทำความรู้จักท่านผู้ชมเห็นไม้ไหม เป็นต้ม เป็นต้มไหมเดี๋ยว เออท่านผู้ชมที่เป็นต้มเป็นต้มนี่ถ้าเราปลูกผักเนาะ ผักผัดหรือพืชอะไรมันจะเลื้อยขึ้นเนาะ ถ้า ไม่มีมันจะขึ้นไม่ได้เนาะเขาก็เลย เก็บไว้เป็นต้มเป็นต้มเนาะ เดี๋ยวเรามารู้จักกระท่อนดีกว่านะท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่า โลละนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยเห็นไหมก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทาคลิปราคาเกเหรียญเนาะ อันนี้เลยราคานี้เลยโลละเลยอันนี้ เออ ท่านนายก็จะทำด้วยไม้ไผ่ท่านหลานเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างใน มันบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเข้าในบรรยากาศว่า ความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะ ลาไอ้ไม้ท่านหลานเลยท่านผู้ชม มันไม่มีปูไม่มีเลดอะไรไป เข้ากันดีกว่า เออท่านผู้ชมครับเออ ข้างในก็ มันผมรู้สึกว่ามันเย็นสบายนะ เย็นสบายไม่เหมือนอยู่ บ้านปูนบ้านไม้นะ เพราะว่าธรรมชาติล้วนๆเนาะท่านผู้ชม เอ่อท่านผู้ชมอันนี้เขา เตาหุงข้าวเนาะเตาหุงข้าวหรือว่ามีโคเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับไร่หมุนเวียนนี่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันอยู่ใกล้กับแม่น้ำมันก็จะสะดวกสบายเนาะ ถ้ามันอยู่ห่างไกลอ่ะมันไม่สะดวกสบายเนาะเพราะว่าเรามานอนไม่ได้เนาะ บางทีเราอยู่ดอยเขาเนี่ยเราเดินไปเดินกลับ ถ้ามีแม่น้ำเราก็จะนอนขานเลยแล้วก็จะได้ทำงานเลยตื่นเช้าอ่ะเพราะมีน้ำให้อาบเราก็จะได้อาบเลยถ้าไม่มีมันก็จะลำบากเนาะท่านผู้ชม เอ่อส่วนไร่นี้ก็ไม่ไม่ติดกับน้ำเนาะแต่มันก็ใกล้กับหมู่บ้านหน่อยหนึ่งค่อยอย่าชั่วหนึ่งค่อยอย่าชั่วหน่อย เอ่อถ้าผู้ชมครับเอ่อถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับ